นี่เราก็จะไปย้อนวัยกันที่สวนสัตว์พาต้านะทุกคนก็คือขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 5 แล้วก็ซื้อตั๋วได้เลย ตั๋วของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะราคา 80 บาท แล้วก็ของเด็กจะราคา 50 บาท แล้วเราก็เดินเข้าไปชมกัน นี่ก็จะเป็นคิงคองตัวสุดท้ายของประเทศไทยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูนี่น้องลิงโหนใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปให้อาหารลิงกันนะ นี่ตัวนี้พิเศษมากก็คือเราจะบอกให้เขาหวัดดีก่อนนี่หวัดดีใช่ไหมเราก็จะให้อาหารเขาแต่พอให้ปุ๊บก็คือน้องทิ้งเพราะน้องไม่อยากกินอันนี้ น้องอยากกินอันอื่น พี่พนักงานเขาก็เดินมาบอกว่าอ่ะลองให้อันอื่นดูอ่ะพอให้อันอื่นปุ๊บโอเค น้องถูกใจน้องกินจ้ะก็โอเค น้องเลือกกินนะตัวนี้ก็อ่ะให้อีกน้องชอบข้าวโพดอ่ะแล้วก็ไปดูหมีขอแล้วก็เม่นนะนี่ก็แปลกตาดีนะ ก็คือป้อนอาหารเฮียไปเลยจ้ะแล้วก็นี่น้องลิงเขาเลือกของกินเองนะนี่โอ้โหเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยคนเดียวอ่ะไปดูฟลามิงโก้กันต่อแล้วก็ดูนกต่างๆ มีนกเยอะกว่านี้นะแต่ถ่ายมาไม่หมด แล้วก็ให้อาหารหมูกันต่องมงมงม